สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อากาศเย็นๆนะคะ อยู่ที่นี่ สิบสี่ องศาค่ะ จะมาทำข้าวจี่ร้อนๆให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะนึ่งข้าวเหนียวนะคะ นึ่งข้าวเหนียวเสร็จแล้ว รอไว้ก่อนข้าวเหนียวยังไม่สุกนะคะ เราก็จะมาเตรียมไข่ที่จะไว้ชุบข้าวจี่นะคะ ก็จะใส่รสดี ใส่ผงชูรส ผงชูรสนี่ขาดไม่ได้เลยนะคะทุกคนเพื่อความนัวค่ะ ใส่น้ำตาลนิดหน่อยค่ะ ใส่น้ำตาล ใส่รสดี ใส่ผงชูรสนะคะ แล้วก็ใส่ซอสภูเขาทองค่ะ ไข่ที่จะใช้ชุบนะคะ เราจะใช้ใช้ไข่สองใบนะคะทุกคน วันนี้เรามีผู้ช่วยด้วยค่ะ บักน้อยๆขี้ดื้อของเราค่ะ วันนี้มาช่วยทำข้าวจี่นะคะ ตอนนี้ก็จะตีไข่นะคะ เริ่มบรรเลงการตีไข่นะคะ ฝีมือระดับเชฟค่ะ ตีไปด้วยเต้นไปด้วยค่ะทุกคน มีที่ไหน ข้าวจี่ต้องออกมาแซ่บมากแน่ๆเลยค่ะ <laughs> คนทำอารมณ์ดีขนาดนี้ ลีลาการเต้นนี่ที่หนึ่งค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกะทินะคะ กะทิจะใส่เกลือนิดหน่อย สำหรับเราจะเอามามูนข้าวเหนียวนะคะ พอข้าวเหนียวสุกแล้วเราก็เอาข้าวเหนียวมาคนให้เย็นนะคะ คนให้ความร้อนมันหายไปนะคะ แล้วเราก็จะมาใส่กับกะทิที่เราเตรียมไว้นะคะ จะมามูนก่อนนะคะ เป็นเคล็ดลับค่ะ ทำให้ข้าวจี่ของเราเนี่ยนุ่มละมุนลิ้นเลยค่ะ แล้วก็หอมกะทิด้วยค่ะ เนี่ยมูนให้ได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาปั้นเป็นก้อนกลมๆแบบนี้ค่ะ อันนี้ผู้ช่วยปั้นของเราค่ะ เชฟมือหนึ่งแห่งบ้านหัวขัวใต้ค่ะ เด็กชายมาติน <laughs> ปั้นข้าวจี่ค่ะ ก็จะมาใส่บล็อกอย่างนี้นะคะ บล็อกพิบล็อกปั้นข้าวจี่ของเราก็ไม่ได้มาจากไหนนะคะ เป็นฝากระปุกของเรานั่นเองค่ะ ปั้นไปด้วยกินไปด้วยค่ะทุกคน ต้องแซ่บมากแน่ๆเลยค่ะ เตรียมถ่านนะคะ แล้วเราก็จะไปย่างค่ะ เอาข้าวจี่นะคะ มาย่างไฟให้มันเหลืองก่อนนะคะ แล้วเราถึงจะชุบไข่ เอาวางลงใส่ตะแกรงให้หมดเลยค่ะ ที่เราปั้นไว้ เนี่ยค่ะ จี่ เอ่อย่างเหลืองเหลืองแห้งประมาณนี้นะคะ เราก็จะเตรียมเอามาชุบไข่เลยค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ เอาลงไปชุบไข่ค่ะ เราจะชุบไข่สองรอบนะคะ ทุกคนชุบรอบนึงแล้วเราก็จะไปย่าง แล้วเราก็จะมาชุบอีกรอบนึงนะคะ มันจะทำให้ข้าวจี่เหลืองมากค่ะ เพราะว่าเราชอบไข่เยอะๆค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ข้าวจี่ที่ชุบไข่แล้วนะคะ หรือแล้วเราก็จะมาย่าง โอ้ยลิ้นพันกัน เราก็จะมาย่างให้มันเหลืองๆค่ะ หอมมากเลยทุกคน อยากให้ ติ๊กต็อก ได้กลิ่นจังเลยเนี่ย เสร็จเรียบร้อยค่ะ ข้าวจี่ชุบไข่ของเราค่ะ มากินกันเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ